มันไม่ใหญ่แต่ว่าแบบ
ไม่ต้องไปดูบรรยากาศข้างในเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่
สวย เป็นสวนเออสวย
เออแล้วมันเป็นสวนแบบ ดูต้นไม้เขาดิ ดูหมอกน้ำสิ
เออ อันนี้เลี้ยงปลาหรือเปล่า
ไม่อันนี้บ่อพักน้ำ
บ่อพักน้ำ อ๋อ
ดู เข้าไปดูดิ แล้วบรรยากาศข้างในก็จะมีที่นั่ง
อือฮะ เออเออเออเป็นสวนสวยดี
เนี่ย เออ และสวยที่สุดแล้วอะดูดิ
<laughs> แต่ไอ้ที่พาไปไอ้ตรงที่อะไรนะ ที่แบบ
โมเดิร์นน่ะเหรอ
เออ
แต่นี่มันเป็นธรรมเออนี่มันเป็นธรรมชาติไง
อันนั้นมันใหญ่แต่อันนี้แบบ เป็นธรรมชาติเป็นน้ำตก ไว้ถ่ายพรีเวดดิ้ง
เนี่ยดูข้างในดิ
อือฮะ
นี่ดูนี่ ดู ดูดินู่นน้ำตกนู่นน่ะ และที่นั่งตรงนี้เป็นที่นั่งหมดเลย
โอ้ สวยสวยสวย มานั่งชิวๆไม่ต้องนั่งในห้องแอร์
ขอหน่อยหนึ่งรูปไปเลย
เฮ้ยถ้ามาก็แบบมานั่งข้างนอกตรงเนี้ย เย็นๆ